เทวดา พระพุทธองค์ทรงตรัสกับพระสารีบุตรตอนหนึ่งว่า ดูก่อนสารีบุตร เรารู้จักเทวดาทั้งหลาย ทางไปสู่เทวโลกและปฏิปทาที่ยังสัตว์ให้ถึงเทวโลก ผู้ใดปฏิบัติโดยประการใดเบื้องหน้า คือการเจริญสติสัมปชัญญะ แต่การตายเพราะกายแตกย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ พระองค์ทรงตรัสไว้ในวิตกสูตร คัมภีร์อังคุตตรนิกายอัฏฐกนิบาตว่า ราชสมบัติของมนุษย์เป็นเหมือนสมบัติของคนกำพร้า เมื่อเทียบกับสุขอันเป็นทิพย์ อนุปุพพิกถาเป็นธรรมที่พระพุทธเจ้าพรรณนาดังนี้ หัวข้อธรรมะบรรยายไปตามลำดับทั้งห้าประการคือ หนึ่ง ทานกถาว่าด้วยการให้ทาน สอง ศีลกถาว่าด้วยการรักษาศีล สาม สัคคกถาว่าด้วยภพภูมิสวรรค์ สี่ กามาทีนกถาว่าด้วยโทษของกาม ห้า เนกขัมมานิสังสกถาว่าด้วยอานิสงส์การได้ออกบวชบรรพชา เป็นเหตุให้บังเกิดในสวรรค์ มรณาสันนวิถีของผู้ไปเกิดในสวรรค์ ผู้ที่ทำกรรมดีไว้ด้วยการให้ทานรักษาศีลภาวนา ซึ่งเป็นทางนำไปบังเกิดในแดนสวรรค์ จะปรากฏมรณาสันนวิถีคือ วิถีจิตใกล้ตาย หรือจะเป็นการฝันครั้งสุดท้ายของคนนั้นๆก็ได้โดยมีอารมณ์สามอย่าง อย่างใดอย่างหนึ่งจะปรากฏแก่ใจเขาคือ หนึ่ง กรรมารมณ์อันเป็นฝ่ายกุศลคือ ทำให้ตนเองเห็นอารมณ์ของกุศลกรรมที่ตนทำไว้ เช่น การบริจาคทาน เคยบวชพระ เคยขุดสระ สร้างศาลาสะพาน เคยรักษาศีลและศีลอุโบสถเป็นต้น พอถึงเวลาที่ตนกำลังจะสิ้นใจในขณะนั้น จะเห็นตนกำลังทำกุศลกรรมเหล่านั้น ก็จะชักนำให้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นใดชั้นหนึ่ง ตามพลังแห่งกรรมที่ตนได้ทำไว้ สอง กรรมนิมิตอารมณ์อันเป็นฝ่ายกุศล คือทำให้ผู้นั้นได้เห็นเห็นด้วยจิตใจ เช่น ถ้าตนเคยสร้างพระพุทธรูป สร้างกุฏิ โบสถ์วิหาร โรงพยาบาล โรงเรียน เป็นต้น เหล่านั้นจะมาปรากฏให้เห็นด้วยใจ จิตก็จะยึดเหนี่ยว เอากรรมนิมิตอารมณ์ฝ่ายกุศลเป็นอารมณ์ แล้วดับลงจุติ ก็จะนำจิตวิญญาณไปอุบัติในสวรรค์ชั้นนั้นๆ สาม คตินิมิตอารมณ์ฝ่ายกุศล คือทำให้เห็นนิมิตต่างๆ อันบ่งบอกถึงภูมิสวรรค์ที่ตนไปเกิด ตามเหตุปัจจัยที่ตนสร้างไว้ ซึ่งปรากฏอย่างรวดเร็วมากในขณะนั้นเอง ปรากฏเห็นเป็นเทพบุตร เทพธิดา ผู้ผ่องใสงดงามเหลือคณา ซึ่งไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิต ครั้งก็เห็นเป็นทิพวิมาน ปราสาท สวนสวรรค์ อันแสนวิจิตรรื่นรม ซึ่งตนไม่เคยเห็นมาก่อนในโลกมนุษย์ บางก็เห็นที่นั่งที่นอนอันสิริสวยงาม ปรากฏในทิพวิมาน พร้อมเครื่องรัตนเงินและทอง บางทีก็ปรากฏเห็นเทพบุตรเทพธิดา มากันนั่งรถทิพย์จากสวงสวรรค์ชั้นนั้นๆ มาชวนตนให้ไปอยู่ด้วย การเสวยสุขบนสวรรค์ มีกำหนดเวลา มีเหตุที่จะหมดอายุ ถึงแก่สิ้นอายุ สิ้นชีวิตของเทวดาเช่นกัน ผู้มีปัญญาเห็นความไม่เที่ยงของสวรรค์ จึงปราศจากความยินดีในภพภูมิสวรรค์ มุ่งหน้าก้าวสู่ภพภูมิ ที่เป็นอมตะนิจนิรันดร์ คือที่สุดแห่งพระนิพพาน ด้วยความอุตสาหะไม่อาลัยในชีวิต เสียสละความสุขทางโลกียารมณ์ อันเป็นเหยื่อล่อ ผู้เขาให้หลงติดอยู่ แต่ผู้รู้หาข้องอยู่ไม่ เหตุที่ทวยเทพจักต้องจุตินั้นมีสี่ประการคือ หนึ่ง อายุขัย จุติเพราะสิ้นอายุ เคยสร้างกุศลกรรมมามาก มาช้านานก็เสวยสมบัติทิพย์นั้นอยู่นาน จนครบอายุทิพย์ในเทวโลก ชั้นที่ตนอาศัยอยู่นั้น ครั้นหมดอายุก็จุติ สอง บุญญขัย จุติเพราะสิ้นบุญ เมื่อกุศลกรรมผลบุญที่ได้กระทำไว้มาหมดสิ้นลงเสีย แต่ในระหว่างยังไม่ถึงอายุขัย ก็จำต้องจุติไปเกิดในที่อื่น เพราะว่าหมดบุญแล้ว สาม อาหารไข จุติเพราะสิ้นอาหาร ครั้นได้เสวยทิพย์สมบัติต่างๆก็มีความชื่นชมยินดีนักหนา เพราะว่าตนไม่เคยได้พบเห็นสมบัติเช่นนี้มาก่อน จึงเพลิดเพลิน เบญจกามคุณอารมณ์จนหลงลืมบริโภค สุทธาโภชนาหารทิพย์อันเป็นปัจจัยแก่กรัชกายของชีวิตในดินแดนสวรรค์ สี่ โกรธพลัดไข จุติเพราะความโกรธ เทวดาบางจำพวกเห็นสิริสมบัติของเทพองค์อื่นซึ่งมียศมีรัศมียิ่งกว่าตนก็มีจิตริษยาหาเหตุพานวิวาทก่อเรื่องทุ่มเถียงกันอยู่เทพทั้งสองนั้นผู้ใดมีขันติอดทนต่อความโกรธเขาทั้งหลายย่อมรักษาชีวิตซึ่งกันและกันไว้ได้เพราะใจของเทพผู้โกรธเป็นไฟ ส่วนใจของเทพผู้ไม่โกรธนั้นย่อมเป็นเครื่องดับไฟคือดับใจของเทพผู้โกรธนั้นได้เขาทั้งสองจึงไม่ต้องจุติตายจากสวรรค์ถ้าเขาทั้งสองต่างเป็นผู้โกรธมีใจเป็นไฟด้วยกันอันเป็นว่าเทพผู้เป็นบริวารของเขาทั้งสองฝ่าย ย่อมสยายผมลงแลร้องไห้เสียใจทุกๆองค์เพราะเชื่อแน่ว่าตนจะสิ้นนายเสียครั้งนี้ เทวดาพอจุติสิ้นชีวิตแล้วหายวับไปทั้งร่างไม่ปรากฏสังขารร่างกายอะไรหลงเหลืออยู่เลยเทวดาทั้งหลายครั้นอีกเจ็ดวันมนุษย์โลกนี้เขาจะจุติย่อมบังเกิดบุพนิมิตซึ่งรู้เห็นได้ด้วยเฉพาะตนเท่านั้น จุตินิมิตของเทพยดา นิมิตล่วงหน้ามีห้าประการคือ หนึ่ง เห็นดอกไม้ทิพย์เครื่องประดับสำหรับองค์อันอยู่ในวิมานของตนนั้นเหี่ยวแห้งและไม่มีกลิ่นหอม สอง ผ้าทิพย์เครื่องประดับสำหรับองค์ก็เศร้าหมองลงเหมือนดอกไม้ไม่รุ่งเรืองสดใสไปด้วยรัศมีอันงดงามดังที่เคย มาทุกวัน สาม เคยสุขรื่นรมบันเทิงใจด้วยการเสวยทิพย์สมบัติแต่เมื่อถึงคราวจะพลัดพรากก็ให้มีอันเป็นหาสุขมิได้ มีเหงื่อใครออกมาจากรักแร้ซึ่งไม่เคยมีเหงื่อเลยนับเป็นเวลานาน สี่ อาสนะที่นั่งเล่นและแท่นบรรทมอันแสนสุขก็ให้ร้อนดุจมีไฟลุกอยู่ภายใต้ ให้แข็งกระด้างปรากฏแก่ใจ หาความสุขสบายมิได้ ห้า กายของเทพนั้นย่อมเหี่ยวแห้งเศร้าหมองลง หารัศมีดังกล่าวมิได้ ให้เหน็ดเหนื่อยเมื่อยเนื้อตัวทั้งมือเท้ามีความกระวนกระวายใจ แสนสุขสบายสำราญชื่นบานอยู่เป็นนิจ ใหญ่ได้มีอาเพศเหตุให้วิปริตเช่นนี้ ไม่เคยมีเลย การเมื่อนิมิตทั้งห้าปรากฏดังนี้แล้ว เทพยดาทั้งหลายที่มีวิสาสะรักใคร่กันอันดี และเทพนารีที่เป็นบาทบริจาริกา สุดที่รักดั่งดวงใจทั้งใกล้ไกล ย่อมจะมาหาสู่ตลอดทั้งเจ็ดวันนั้น ให้มีความโศกสันทุกโทมนัสนักหนา พระพุทธองค์ทรงพระเมตตาย้ำเตือน ทรงรู้แจ้งเห็นจริง ทรงห่วงใยสัตว์โลกทั้งหลาย ด้วยบาปบุญที่แท้แน่นอน นรกสวรรค์ ชั้นพรหมและนิพพาน ไม่มีวันสิ้นการสูญหาย การรักษาศีลภาวนาเจริญเมตตา เป็นกุศลสูงยิ่งกว่าสิ่งใด จึงจำเป็นต้องเตรียมตัวให้พร้อม ในการสร้างความดี ให้เต็มสติปัญญากำลังของเรา ชาตินี้โชคดี ที่ได้เกิดมาด้วยวาสนาและบุญที่ได้ทำมา สวรรค์แสนสุขนักหนา ผู้ปรารถนาจำต้องเร่งสร้างทางสวรรค์ ให้ทันเวลา ก่อนที่ชีพร่างกายจะวายชน